เทคโนพระอาทิตย์เห็นก็บอกไปเข้าสากลกันเยอะ
มันก็ก่อนมดอีกมดไม่ทันอีกอ่ะแต่เคยได้ยินอยู่
อ๋อก่อนพี่มดอีกเหรอ
ใช่เทคโนพาทิตย์เนี่ย
อ๋อเขาบอกว่าชุดที่แบบมีเรื่องกับอินเพราะอินมีปัญหาอะไรกันแล้วก็ไปลงสากลแล้วกลับมาเล่นอินกันเขาบอกว่าส่วนใหญ่อะ
ก็ ก็คง ก็คงอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
พอมดไปเข้าสากลก็เพราะสาเหตุนี้แหละ
เหรออ๋อ
เขาหยุดศิลปะมาความสู้ไม่ได้อ่ะ
อืม เห็นเขาบอกว่าเทคโนพระอาทิตย์เนี่ยเป็น ก็เหมือนโรงเรียนเขาอยู่ตรงเนี้ยผมเด็กอินก็ต้องมาขึ้นต้องมา
ใช่เยื้องๆกันเลย
เอ่อต้องมาขึ้นหน้าโรงเรียนเขา
มดมดเคยเห็นป้ายอยู่ บ้านพระอาทิตย์เนี่ยเทคโนพระอาทิตย์เนี่ย
ป้าย อ๋อ
แล้วก็จะเป็น ตรงอู่สายหกกับมั้งเยื้องๆกันน่ะ
อืม
แล้วอินก็อินมันจะข้ามสองท่าน้ำเห็นไหม
ใช่ครับ
แต่ตรงท่าน้ำแรกเนี่ย
อืม
จะอยู่ตรงแถวพระอาทิตย์เนี่ยแหละ
อืมใช่ครับอยู่ตรงป้อมประตูเมนเนี่ยแหละตรงนั้นเป็นโรงเรียนเล็กๆเอง โรงเรียนอาทิตย์เทคโนหรือเทคโนอาทิตย์อะไรเนี่ยแหละครับเขาบอกว่ามันต้องไปขึ้นอินต้องไปขึ้นป้ายนี้แล้วก็มีเรื่องมีราวเข้าไปทำร้ายเขาในโรงเรียน
อาทิตย์เทคโน
จนโรงเรียนปิดแล้วเขาบอกว่าไปเข้าสากลแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นจุดเริ่มต้นที่บอกกลับมายิงอินมั่งอะไรมั่ง
ก็น่าจะเป็น สาเหตุเนี้ยครับ ที่สากลกับอินเล่นกัน
อืม อ๋อ แต่สากลยุคสุดยุคสุดท้ายอย่างผมคุยกับใครคุยกับพี่พี่มดหรือคุยกับใครที่เขาบอกว่ายุคเพราะมีการยิงตีกันกับอินจนอินเสียชีวิต
อันนั้นก็เหตุการณ์หนึ่ง
อินเพราะอินเสีย
เป็นรุ่นรุ่นพวกมดเรียนพอดีเลย
ใช่พี่มดรุ่นสุดท้าย
แต่จริงๆแล้วน่าจะปิดเพราะ ขายกิจการต่อหน้าเลย
เหรอฮะไม่ได้เกี่ยวกับ สาเหตุมาการมาท้าคอนเสิร์ตใหญ่แล้วมีนักเรียนเสียชีวิต
มา มา
ไม่ใช่เหรอครับ
ปิดกิจการว่า คือพวกมดก็สอบเสร็จอะไรเงี้ย แต่ตัวมดเกมพอดีก็ไปอยู่บ้านคุณอา
อืม
แล้วให้แม่ไปติดต่อ
หรือการเรียน
ค่าซ่อมหน่วยกิตอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็รับวุฒิปีหนึ่งมาจบ
อืมลอยแพหมดเลย
ใช่เขามี ให้โรงเรียนมาอะไรเงี้ย
อืม
พวกพานี้ก็ไปต่อปิ่นวัฒนากัน
อ๋อใช่เห็นเขาบอกปิ่นถ้าออกไปปิ่นพัฒนากับชื่น
กับพกทพวกพาณิชย์นะ เข้าพกทเข้าปิ่นวัฒนา
อ๋อ อืม
เทคโนก็มาประชาชื่นไม่ พวกเซเวมาประชาชื่นแหลมศาสตร์
อืม อ๋อ
เทคโนดุสิตช่วงแรกๆพวกอาจารย์หลำไปเทคโนดุสิตอะไรเงี้ย
โทษครับ อ๋อ อ๋อ พี่
เพราะเทค
พี่หลำก็ไปบูด้วยไปบู
เขาเรียนบูมาก่อน
อ๋อบูมาก่อนแล้วก็มาอิน
แล้วก็มาชื่อ
มาชิแล้วอินอินแล้วไปยังไงนะเขา
ผมว่าหมอจำไม่ได้แต่ที่รู้เลยอะ
<laughs>
บางซ่อน
บางซ่อน
บางซ่อนแล้วไปบูอ่ะแล้ว เนี่ยแต่มันวนเวียนอยู่ในนี้แหละ
บางซ่อน